เครื่องมือเปิดอู่ครบๆ จบในคลิปเดียวส่งตรงถึงพม่าไปดูกันค่ะ งานบริการไม่จบถ้าขาดเครื่องตั้งศูนย์มาพร้อมจอแสดงผล2หน้าจอบนล่าง กล้อง 3D ตรวจจับมุมล้อได้ละเอียดทุกองศา โปรแกรมภาษาไทยใช้งานง่ายทันสมัย มาพร้อมกับลิฟต์กรรไกรแบบวางพื้น รองรับน้ำหนักได้ถึง 4 ตัน สะพานยาวถึง 4.5 เมตร ปรับยกได้ 2 ชั้น ใช้งานได้หลากหลาย คู่นี้จบที่ 435,000 บาท ถอดยางได้ง่ายขึ้น แม้เป็นยางแข็งหรือยางใหญ่ แขนกดช่วยลดแรงในการทำงาน ป้องกันแหนบเสียหาย เหมาะกับอู่ที่รับงานเยอะ จบในราคา 43,000 บาท ถ่วงล้อแบบมือโปรด้วยเครื่องถ่วงล้อเลเซอร์ เลเซอร์ชี้ตำแหน่งติดตะกั่วไม่ต้องเดา ชี้เป๊ะตรงจุด เพิ่มความเร็วและความแม่นยำ หน้าจอดิจิตอลอ่านค่า balance ชัดเจน ใช้งานง่าย จบที่ 65,000 บาท ลมแรงสม่ำเสมอ ใช้งานหนักได้ทั้งวัน ความจุถึง 350 ลิตร เก็บลมได้เยอะ ทำงานต่อเนื่องไม่มีสะดุด มอเตอร์มิตซูบิชิแท้ ทนทาน 3 หัวสูบ รองรับเครื่องมือที่ใช้ลมหลากหลายตัวพร้อมกัน ยกระดับร้านยางให้ดูมืออาชีพ ด้วยตู้เติมลมไนโตรเจน แรงดันคงที่ เติมได้แม่นยำ ช่วยให้ยางรักษาแรงดันนานกว่าลมปกติ กรองไนโตรเจนบริสุทธิ์กว่า 95% งานช่วงล่างไม่พร่อง ต้องมีลิฟต์ยกรถคานบน ปลดล็อกข้างเดียว สะดวกกว่ารุ่นทั่วไป ไม่ต้องเดินไปปลดล็อกทั้งสองข้าง ประหยัดเวลารองรับน้ำหนักถึง 5 ตัน ความกว้างระหว่างเสาอยู่ที่ 2.9 เมตร จบในราคา 64,000 บาท งานยกมั่นคงด้วยลิฟต์กรรไกรแบบฝังพื้น ประหยัดพื้นที่ใช้งานสะดวก รับน้ำหนักถึง 3.5 ตัน จบที่ 89,000 บาท ครอบคลุมทั้งจานดิสและดรัม คืนผิวเบรกให้เรียบเหมือนใหม่ ลดเสียงดังและอาการเบรกสะดุด ทำให้ระบบเบรกทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ จบที่ 60,000 บาท ไม่ว่าจะอัดลูกปืนกดเพลารีดแหนบ ใช้แรงอัดสูงสุดถึง 30 ตัน ช่วยลดแรงและเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน ราคาอยู่ที่ 18,000 บาท ครบจบในตู้เดียว ลิ้นชัก 7 ชั้น เครื่องมือถึง 365 ชิ้น มีทุกเบอร์ทุกขนาด เก็บเป็นระเบียบ สะดวกในการทำงานทุกประเภท ในราคา 28,000 บาท ถังดูดถ่ายน้ำมันเครื่องใช้ลม 40 ลิตร ความจุใหญ่ดูดได้ไว ไม่เลอะพื้น ทำงานสะอาดและเป็นมืออาชีพ ในราคา 10,000 บาท เครื่อง Flushing Gear Auto ล้างระบบเกียร์อัตโนมัติได้หมดจด เอาน้ำมันเก่าออกจนเกลี้ยง เติมใหม่เข้าไปเต็มระบบ จบที่ 32,000 บาท ช่วยหมุนเครื่องยนต์ได้รอบตัว ทำให้การซ่อมใหญ่หรือประกอบเครื่องง่ายขึ้น ปลอดภัยไม่ต้องใช้แรงคนหมุน จบที่ 4,500 บาท ออกแบบมาให้สำหรับการยกเครื่องโดยเฉพาะ รับน้ำหนักสูงสุดถึง 2 ตัน โครงสร้างแข็งแรง จบที่ 6,500 บาท ตัวช่วยที่ทำให้การรับเกียร์ไม่ยุ่งยาก รับน้ำหนักครึ่งตัน ยกและเลื่อนตำแหน่งได้ง่าย ราคา 6,500 บาท ถังรองถ่ายน้ำมันเครื่องแบบใช้ลมจุถึง 40 ลิตร รองง่ายไม่เลอะพื้น ราคา 4,500 บาท ถอดสปริงโช้คง่ายๆและปลอดภัย ปลดสปริงให้แน่นหนา ราคา 5,000 บาท ถังเติมน้ำมันเกียร์แบบมือโยก เติมน้ำมันเกียร์ได้อย่างแม่นยำ ควบคุมปริมาณง่ายไม่หกเลอะเทอะ 2,500 บาท ชั้นวางเครื่องมือ 3 ชั้นโล่ง โครงสร้างแข็งแรง เคลื่อนย้ายสะดวกใช้งานจริงในทุกอู่ 1,500 บาท สอดง่ายแม้รถโหลดเตี้ย รับน้ำหนักถึง 3.5 ตัน โครงสร้างแข็งแรง ขึ้นไวลงนิ่ม ในราคา 3,900 บาท ชุดถอดกรองน้ำมันเครื่อง ครบทุกขนาด ใช้กับรถได้หลากหลายรุ่น ลดความเสี่ยงกรองเสียหาย ช่วยให้ช่างถอดเร็วและสะดวกกว่าเดิม ราคา 2,500 บาท ชุดกล่องเครื่องมือ 85 ชิ้น เหมาะสำหรับพกพาไปนอกสถานที่ เครื่องมือครบในกล่องเดียว ราคา 2,900 บาท ครบจบตามสไตล์ของคุณ พร้อมเปิดอู่ได้ทันที ทางบริษัทมีโปรดีๆอีกมากมาย พร้อมของแถมอีกเพียบ ติดตั้งให้ฟรี สอนการใช้งานฟรี มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สินค้ารับประกันให้อีก 1 ปี หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ คิดจะเปิดอู่คิดถึง POSHTOOL สวัสดีค่ะ